หมอหมอทหารแหม
โอ
แม่มอ้ยู่ไหมเนี่ยที่ไปบูเอาที่ทหารน่ะ
ผีทหาร ผีทหาร
ที่ทหาร
โอ้ยินว่าผีทหาร
เป็นผู้บอกไง
จับเธอจะไปสมุดไป
อืม
ซ้ำโพดนี่ละ
เขียนเลข
เป็นจังได
มาไหวห้องอยู่นั่นงวดก้อนน่ะ เอาคนนี่ยังผู้ใหญ่อุบาทแท้
เจ้าฝันบ่
เออฝัน
ฝันเห็นผีทหาร
บ่เห็นคนผู้ใหญ่
ผีแปดศอก
คนแปดศอก
คนแปดศอก
อืม
งวดที่ผ่านมานะ
จ้าจ้าคือบ่เห็นเว้าให้ฟังเลยเนา
เอา
เห็นเจ้าไม่มาบอกด้วย
ะ อืม
มันนี่เขาปวดท้องแห้งมันเขาฝันเขาไม่ปวดท้องแห้งเขาหยิบป้าไปเขาป้า เห็นงวกไปเป็นสารต้อง จอมปลวกบักไงพวกบักไงเนี่ย
มันอีหลีบ่
อืม
สารเพิ่มเออสารนี่หลี
มีอีหลีบ่
เออสารนี่หลี
ไปขี่อีหลีบ่
บ้านบ่เห็นเห็นเห็นก้อนเห็นก้อน
โอ้ในความฝัน โอ้เห็นก่อน
อ๋อเห็นก่อน
ก่อน
เห็นก้อนเขาเลยบ่เห็น
กำลังว่าสิไป
เล่นหนี
อืม
เขาอยู่ในป่าละแต่ว่าเห็นสารบักไงโอ้
แสดงว่ามีที่มา
ฝันมันขึ้นตัวนี้ว่าเห็นสารพอดียังสอบยังมือยังมือแรง มันเป็นมาเหมือนคุมบ่ล่ะ
อืม
อืม
ว่ายเกือบมัน ท้ายไปหันที่เรียบร้อยวะ
โอ้
นี่มันซอกกัน
บ่คันได้ทายแม่นบ่
บ่
ตั้งใจว่าสิไปทาย
ก็เห็นก่อน
อืมนี่มันสอบมากกัน อันไม่อัน กระเดาบ่ละหน้าบลาดบ่ละลาดหินเขาล่ะ
อืมอืม
หักใส่หัวหน้าตกแตกเบิดทั้งหน้า
อืม
หัว
เวลามัน
หักใส่หัวคนหรือหัวรถนี่
หัวรถนั่นละ
เอาทะเบียน
มันก็ถือยกขางมันแตกเนี่ย
ทะเบียนหยังล่ะรถ
โอ้ยขั้นนั้นอินเทาละมันบอกดอก
คันไหนฮะ
ขับประจำมาละ
อืม
คันอัน
อืม
ห่างๆนั่น
ห่างๆเดี๋ยวมันซอกกับตกเซ่รถต้อง
อืม บัดนี้
รถต้องต้องฝันนี่ยังมาแรงเนี่ย
อันที่ที่ว่าเจ้าเห็นผีเปรตนั่นเจ้าเห็นอีหลีบ่ข่อยถามแน่ที่ว่าไปกับน้องตานั่น
เออ
ที่ว่าขี่ไปผีมันห้องใจนั่นผีเปรตน่ะที่ว่าตัวสูงๆนั่น
ไม่เห็นหรอกกันนั้น เขาเห็นเขาไม่เห็นหรอก
โอ้อยู่วัดนี้
น้าตุ้ยเป็นคนขับที่ว่า
ไปเฝ้าแมคโครอยู่วัดนี้
บ่ฮู้จัก
บ่
เออวัดวัดนี่
มีหน้าฝัน
อื
อันนั้น
ม
บักอันหมอแพทย์ว่า เป็นผู้กับยา
อืมปุ้มแข็ง
เขาบ่อยู่เออเขาบ่เกี่ยวเขาดอก
ปุ้มแห้งกันว่าอย่าง
ผู้หน้าก็เลยถามว่าอันเจ้าผู้หญิงคือผู้ใหญ่แท้หน้าว่า
อืม
ถามผีน่ะ
เออมันเลยบ่ายบ่ายทางวันตกเสืออยู่ สองคนผัวเมียนั่น้
โอ
ผู้บอกง่ายซ้ำพ้นผู้ละ มันหลังเราไปคือจังอันมองนั่งสร้างเนี่ยอัด
อืม
เป็นอ่าน
เป็นคือยังอ่าน
เอาคนนี้อย่างคือนี่นี่อ่าน
เอา
หลังไง
หลังไงคนตัวใหญ่หลังเรามีผู้หญิงเป็นหลังอ่านคือยังอันนั่งสร้างไหม
หลังอ่าน โอ้
พวกสร้างไหม
เพิ่นก้มลงบ่
มันกลมบ่ายไหม
อืมหลังปีว่าไงคน
โอ้
อืม
หลังปีนั่นบ่
โอ้โอ้หลังปี
อืม
บ่แม่นมันเป็นคล้ายๆคนนั่งแบบ สมัยสงครามมันฟันดาบตะกี้แหม่
อ
โอ้
คือเป็นืปีข้างหลังคนนี่แหม่
มคนโบราณตัวนั้น
โอ้เป็นเปก็ยังอยู่ทั้งหลังสร้าง
คนโบราณ เออหลังสร้างปวนเจ็บยังหันนะ
อ๋อ
พ่อตุ๋ย
เอ้าเจ้าบ่ยังคือมีหลังอันเป็นจังซี่ ว่าว่า
อืม
บ่เปล่าเฮาบ่นี่
บ่ปากบ่เว้านำ
บ่ปากแล้วผมจะไหวซื้อเขาก็ท่วงว่าเจ้าหยังคือไงแท้
อืม
คนหนึ่งมาธรรมดาที่นี่ คนหนึ่งแปดศอกขึ้นนี่นี่มันว่าว่าผู้เดียวนะทำฝัน
อืม อืม ผู้หญิงผู้ชายบ่จ้ะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
ครูครู คนปูยา
อืม
อืม
บ่เกี่ยวเขาดอกฝันแหละไปแล้วไปเลย
บ้านนี้เมื่อกี้บอกให้ซื้อตัวไหนก่อน
ตัวนี้เมื่อกี้บอกให้ซื้อตัวไหนครับผม
เอาเมื่อกี้บอกให้ซื้อเลขเลขจุดที่นี่นี่
อืม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เออหกห้าศูนย์นี่แหละ
มักเลยแม่นบ่ค่ะ
มักตัวนี้ละต้องฝันดอกเนี่ย
บ่ต้องฝันเลยบ่ต้องฝันเอาเลยเลย
ซื้อเอารถเนี่ย เอาตัวนี้รถเนี่ยซื้อที่เขาเดี๋ยวเอาตัวนี้
อืม
เอาสุดนั้นเจ้าบอกอันแม่อันบอกเอี้ยถือสามตัว
รถ
เจ้าได้มาจังสี่บ่
โอ้อันฝันยังสี่ละ
เออที่เราได้ตัวต้นน่ะนะจำได้บ่
อันที่มันลอยมานั่น
เด็กร้อย
อืม
เรียกลอยมาหาตัวนี้
ตี
อืมนี่ซื้อไป
จำได้วันออกร้อยเท่าไหร่มื้อนะ
ไม่เอามัน ที่มันออกเอียงกู ได้บอกก็ซื้อ
ห้าสี่สี่ห้าสี่สี่
บางปีบางต้นปีนี่ได้
เออก็เลยบอก
งวดเมื่อกี้นี่ห้าสี่สี่งวดก่อน
อืม
วันนี้จะสร้างเขาร้อยคุณร้อยได้สี่สิบบาทนี่เด้
นี้ อืม
วันหน้ามีเงินวันหน้าเอาร้อยคุณร้อยสามตัว
เออเขา ได้ได้สี่สิบบาท
สี่สิบบาทก็ยามัน
แต่ยามันเงินบ่มี
พ่อหยัง
ได้จักบาทมื้อนั้น
ก็ตุ๋ย
หลายเติบเลยเนาะ
มันมีเงินเขาแบบเขาเส้นเขาหน้าเขาเลยเขาไปเส้นเขาให้สี่สิบบาทแค่นั้น
โอ้เขาบ่ให้เส้นบ่มีเงิน งวดนี้หกห้าศูนย์
หางเดียวเลย
อืมทางเดียวเลย
หกห้าศูนย์
หันหัวน้ำแน่เก้าห้าศูนย์นะตัว
หืม
หันลงไปเก้าห้าศูนย์น้ำแน่ หกกับเก้ากัน
กันไว้
กันไว้
ไว้
มันตัวเดียวเออเอาตัวนั้นก็ได้
ตัวรอง
อืมอืม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหก
ไป ไป
เอาละ
ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์
ไปขี้ก็ไปขี้ใส่สาร
ก็ต้องฝัน ต้องฝัน
อันสุดที่ว่าแสงลอยอยู่ข้างหัวอันเถียงหน้า เถียงหน้าว่าสันเฮียนน่ะสุยน่ะแม่อันที่ลงหัวตาอ่านน่ะ
โอ้นั่นมันบ่เห็นอยู่เสีย
เห็นเป็นแสงบ่หรือเห็นจังได
อืมแสงแสงบักใหญ่กัน แสงไฟคือนี้ออกมันสิเบิดแบตเตอรี่น่ะ มันสิวาบวาบที่สองเทียน
ลอยมาบ่
มันอยู่ลักหัวเลยล่ะ
บ่ลอย
น่าได้ยังเออมันมันตั้งอยู่ลักหัวมาล่ะ
เออ
ที่แรกว่ามันน่ะมันบัดเปิดไฟ
เห็นแม่นบ่นี่
เห็นหมดก้อนนั่นน่ะ
เห็นบ่เฮียนน่ะ
เออเห็นมันเฮียนกี่ดอกอยู่หันเนาะ
เออที่อีตาอันว่าผีหลอกน่ะ
หันละละเห็นอยู่หันละ พอได้ว่าญามันก็นำอยากกันแน่เพิ่นว่าญาไปก็บับบับสองเทียมมันนี่หายไป แล้ว
อีหลีนี่
ลักหัว
ว่าเราเว้าเป็นตะขนลุกแท้
มันเป็นยังกระแทวะ
เอาอันบ้านเจ้าก็อยู่หลังเมมเด้เมมเผาศพนั่นเด้อืมมันตรงกันพอดี
อืมมันตรงมันตรงกันพอดี ญาเบิ้งเป็นยังกันแน่บอกว่า
โอ้อันนี้เห็นเห็นคักๆเลย
เห็นกับตานี่
แต่ว่าไปเห็นบ่
มัน มันก็แวบแวบหายไปเลยคือยังไฟดับปุ๊บ
บ่เห็นหยัง
ก็ไม่เห็นแล้วไฟจน้
โอ แวบแวบเลย
แวบสองเทียมันหายไปเลย
อยู่ไกลแห้งแมันบ่จังค่อยใหญ่
โอ้ยน่ะเห็นนั่นบักไง
โอ
ซ้ำโค้มบักไงพุ่นแล้ว
้
ร้อยขึ้นบักเม็ดสองเม็ดพุ่นแล้ว
เออเจ้าว่าแม่นผู้ใดมาจุดโคมที่แรก
เออมันใหญ่โพด
อืม
คือแสงสิท่วมมันดิร้อยมันดิมันสิแฟ้มันสิขึ้นบ่ล่ะมันแจ้ง
แวบแวบ
มันหยังมันอยู่นี่เนาะมันย่างให้เบิ่งก็น่าสั่น
อืม
เอาโจ้โจ้เห็ดจักหน่อยเนี่ย
มันของใจนะ
อ่ายกกระดาษโชว์ให้เพิ่นแหน่บาดนี้มันตัวใดกัน
เออเอา
เอา
แท้
เอาลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
งามอยู่เด้ล่ะเลขเนาะนะตุ้ยเนาะ
ยกขึ้นพ่ออีกยกขึ้นอีกนะ
อันนี้บ่ได้ฝันหรอกแต่ว่าแห่งบ่ได้ฟังเอาซื้อบางที่เขาเลยละ
นี่
เอา
แต่ว่าก็ไปขี้ใส่สารเขา
อันนี้มันมันมันช่วยแล้วบ่ได้ฟัง ตกงานพอดี
อืมเขาก็เลยไล่ออกจากงานเลย
ตกงานพอดีได้บอกให้ฟัง
แยงมานำเนี่ยพ่อแยงมาทางนี้นำเนี่ย
โรงงาน ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับด้วยแคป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 
เอา
กล้องหลายมันต้องเลื่อนครับครับ
เอาครับลองลองลองเบิ่งเด้อ
เอาหมุนมาอีก
นี่บ่ได้บ่ได้ฝันหรอกครับแต่ว่าก็บอกตาม
คันคันบ่ว่างงานบ่ได้มาบอกเลขเลยนี่เนาะ
ที่มัก หันมักหน้าเลยบอกมักซื่อ
ไปขี้ใส่สาร
หกห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์
แต่สาร
ๆหัน
พ่อมักตัวใดที่สุดนะพ่อ
ก็มักที่เขานี่ละ
หกห้าศูนย์ใช่ไหมครับพ่อ
ที่เขาเขาเขาซื้อละ
โอ
อืมหกห้าศูนย์
คือ้ราคา
สามตัวเลยหางเดียว
เออมักตัวนี้ละ
โอ
หกห้าศูนย์นี่เนาะ
้
ครับศูนย์ผมมักดอกมักตัวเขาซื้อกี่ละ
ค่ะ
ครับ
ลองเด้อ
ครับผม
ศูนย์ผมบ่มักดอกมักตัวนี้ละ
เน้นๆคือหกห้าศูนย์
เออ
เอาสามตัวเลยเนาะน่ะตุ้ย
เอาตัวนี้ละมันเขาซื้อที่ละ ศูนย์บ่เอา
คนมีเซนส์
สิได้ซื้อที่เพิ่มกับตอนหกห้าศูนย์นี่แหละเนาะ
เอาเอาเอาบ่ว่ากัน ให้บอก
มัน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 เนาะพ่อเนาะ
อีกชื่อทุกคนให้ร่ำรวยทุกคนละ
ครับ
กู้ไข่ผงหมูแล้วแต่เราขาก็ได้
พ่อจะเอา
เอาเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางพ่อตุ๋ยนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมก็คือว่ากล้องนี้จะเยอะนิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี ครับตัวเลขอาจจะเห็นไม่ชัดก็ขออภัย เอฟ ซี ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมให้ เอฟ ซี ได้โชคดีหมานไปด้วยกันนะครับผม ครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ